สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็กลับพบกันใหม่แล้ว อากาศดีหลาย เดี๋ยวนี้แม่นสี่องศาเซลเซียส ไฟแดดแจ้งจางปางเลย นี่น้ำก้อนก็เปื่อยแต่พ้นทางนี่เป็นโอกาสดีที่ว่านกมันจะลงมากินมาหินแห่ตามวันนี้เนาะ ถ้าว่าบ่มีหินแห่มันจะอยู่เทิงพุ่นอยู่ปลายไม้พุ่นกินใบไม้ใบตองเทิงพุ่น วันแรกก็เห็นตัวหนึ่งนี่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  อันนี้เป็นนกอันน่ะเตตราดูแคนาดาเนาะแต่ว่าสีมันเป็นสีแดง นกอยู่บ้านเขานี่มีสามชนิดตัวนี้มันน้อยกว่าหมู่นี่นะ หน้ามันจะแดงแดงคืออันน่ะหน้าไก่ไก่ผู้นะ เป็นแบบนั้นแหละ นกนี่คุ้น คุ้นที่สุด ไปใกล้ๆกับบ่บินเลยนี่แต่ว่ามื้อนี้มันจักไปจังได๋มัน ก็ก็บ่ไกลบ่ไกลปานใดนี่ก็ประมาณสิบกว่าเมตรเนาะ มีตัวเดียวธรรมดานกนี่มันอยู่เป็นหมู่ สอง สาม สี่ ห้า หกพุ่นแหละมันอยู่เนาะ ไปแล้วไปแล้วมันก็ไปเฉย แต่ว่าคิดว่าบ่ไปไกลเพราะมันบินต่ำๆอยู่แคมๆทางนั่นแหละ เป็นแต่ก็แต่เขาจะไปซอกห้ามมันคือเก่า เพราะเป็นตัวทำอิฐที่เคยเห็นมันในมือนี้ เอาคอยย่างไปนี่แหละพยายามบ่ให้เสียงดังให้เสียงดังมันจะจะตื่นแล้วมันจะแล่น ค่อยซ่าๆไป นี่พอดีก็ฮอดซื่อมันอยู่เมื่อกี้แหละบน ดำๆอยู่บนซ้ายมือนี่นะ คือว่าบ่ไปไกลดอก มันอยู่นี่นะเมื่อกี้นะ โอ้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  คือคือโอ้ยไม่ละไม่ละไม่ละ นี่ จุดสำคัญก็แม่นเก็บอันกระสอบมันไปไว้ เอาไปบ้านไปใส่อัน ถังอันขยะที่ว่าบ่แม่นถังขยะถังที่เขาไปเฮ็ดรีไซเคิลเนาะ นี่ได้ตัวหนึงแล้วนะ ตัวทำอิฐของมื้อนี้ แต่ว่าหิมะก็ มีประมาณ ยี่สิบซังติเมตรอยู่ในป่านะ นี่อีกตัวหนึงอันนี้เป็นนกที่ว่ามีหอนนกนี่นะ Gélinottes huppées เนาะ เวลามันตื่นคนแล้วมันเห็นอันหนึ่งมันที่ว่าเป็นตาย้านคนมันจะคนหัวมันจะโผล่ขึ้นเออ แต่ก็บ่สู้มันได้แต่ว่าน้อยๆหนึ่งเป็นว่าต่างนะ นกนี่แห่ที่สุดนกนี่นะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เข้าใจแต่ว่าไกลเติบได้เนี่ยประมาณสี่สิบเมตร ไกลจากกันนะนกไกลจากรถนี่เพราะว่าเขาตั้งแคมราไว้ในรถ ขี่ไปประมาณกิโลเมตรหนึ่งมาเจอพวกนี้อีกนี่ เป็นหมู่สับลาบเลย อันนี้ก็เป็นนกตัวทำอิฐนก สีมันเป็นสีแดงนะ มีห้าตัวเหมือนกันเลย แต่เขาเอาหมดบ่ได้เพราะว่าเอาหมดไปกาย ไก่กำหนดเขาให้แต่มือหนึ่งห้าตัว แล้วค่อยรอท่ามันถ้ามันย่างออกจากไก่กัน แล้วค่อยเอาเอาแต่สามตัวพอดีพอดีทึกอยู่ในอันโกต้ามัน อันนี้หลังจากแล้วเขากลับบ้านบัดนี้นะ เพราะว่ามันหมดแล้วนี่เอาเอาอีกบ่ได้นี่ แต่ว่ามาเห็นนกบักลายบ่นี่นกอันเป็นตาแซ่บหั่นนะ นกซีนคือซีนไก่หั่นนะ นี่ สามตัวอยู่นี่เลยนะ อยู่แคมทางรถอันนี้นะ นี่ เขาบ่ยิงมันมีแต่เขายอกมันลิ้นซื่อเด้เอาเอาแน่โยนใส่มันเอาสโนโยนใส่มัน มันก็บ่บิน แต่ว่าคันปั้นสโนเป็นก้อนแกงใส่ในบากที่ถือบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็บ่เฮ็ดน้องบ่เฮ็ดมันบาดเจ็บ อืม เฮาได้เท่าใดเฮาเอาเท่านั้นเนาะเอาตามกฎเกณฑ์ของรัฐบาลวางไว้เฮาบ่บ่ลืมความเขาลืมความเนาะคันเขาไม่เราแบบ เมื่อเสียเวลาเฮาซื่อ นกชนิดนี้หรือว่านกสามตัวนี้ยังบ่ตายนี่ยังมีชีวิตอยู่นี่ เอาเท่านั้นแหละว่าเป็นจังได๋ก็ขอติดตามกันใหม่เนาะสุดหน้า ขอบใจหลายๆที่ ติดตาม ขอบใจ.